อยากได้ประมาณสีขาว
สีขาว ขาวแดง
ขาวแดงมีขั้นเดียวบ่
แม่นยังคันเดียวถ้าขาวดาวมันจะเป็นสีนี่เลยถ้าเป็นสีขาวมันจะเป็นขาวแดงตัวนี้จะเป็นรุ่นท็อป
ขาวแดงขาวแดง เท่าไรตัวนี้นะ
ตัวนี้ 77,000
77,000
โดย
ป๊าด
สีขาวเลยเนาะ
77,000โอ้โห เกือบแสนเออเป็น 75,000เกือบแสนบาทพี่น้องเลย
เพราะว่าเราดิว
กี่บาทโอเค Let's go หนึ่งสอง โอ้หนักเว้ยของไทยนี่ โอ้ย โตพี่น้องเลยเนาะ เอากราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนพี่น้องเลย บ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่เตียงทอง บ้านนาคือเก่าพี่น้องเลยมื้อนี้บ่เตียงก็มาอยู่ ร้านดึกมอเตอร์คือเก่าพี่น้องเลยเนาะ มาหาเบิ่งรถเบิ่งล่างก่อนนะ พี่น้องเลย มาซื้อรถซื้อล่างไปให้ ผู้โชคดีก่อน ไปได้เด้สิได้เป็นผู้โชคดีปีใหม่นี่พี่น้องเนาะงาม มีแต่คันงามๆคือเหลื่อมๆแท้นี่ ปาที่โทพี่น้องเลย ใช่แหละไม่ค่าเพิ่น ไม่ค่าพักปีใหม่เบิดละบ่เนาะ โอ้อยากได้รถ
รุ่นใดเนาะ ได้รุ่นใดเนาะ FI มาเลเซีย
มีรุ่นใดนี่มาเลเซียขั้นเท่าไรเดี๋ยวนี้ บ่ มวนมาลีได้อสะโดยสบายดีเด้อ
ได้รถรุ่นใดเด้มื้อนี้
จังว่าแล้วมีเงินดำหมื่นนี่ซื้อได้อยู่บ่
ได้
ได้
ถีบ
<laughs> ก็ดีแท้วะ ก็ดีแท้วะ
จะเป็นรถมาเลเซียบ่หรือรถไทย
มาเลเซียเท่าไร
เดี๋ยวนี้บ่เดี๋ยวนี้ก็ราคาเก่าอยู่เจ้า
ไทยได้สะ
รถไทยก็มันจะเป็นราคา 48,000
บ่แล้วไทยเว็บไอ
เว็บไอเดี๋ยวนี้ 70,000
70,000
โดย
ปอ
เว็บไอไทย
โท
แต่เว็บร้อยเนี่ยก็จะมีออกมาใหม่ได้เดี๋ยวนี้เป็นจักร110เว็บร้อยแต่เก่าจะเป็นจักรร้อยเนาะ
70,000 บาท
เว็บร้อยจะเป็น ตัวนี้จะออกใหม่ เป็นจักร110แบบเว็บไอแต่ว่าเป็นกระบิว
มันมีราคาเดียวบ่เว็บไอ
มีอัน 70,000 กับ 77,000 มันจะเป็นล้อดิวกับล้อแม็ก
ขึ้นแล้วเนาะ
แม่
บางหันว่า60,000ปลาย
แม่
77,000 70,000ใช้อะมาเบิ่งเนี่ยขอเบิ่งเนี่ย
เว็บไอเนาะ
มาเบิ่งเว็บไอได้มื้อนี้นะ ป้า ซื้อไปให้เขาได้
เอาเว็บไอนี่ได้
<laughs> จะได้ประมาณสีขาว
สีขาว ขาวแดง
ขาวแดงมีขั้นเดียวบ่
แม่นยังคันเดียวถ้าเป็นขาวแดง
ขาวแดงขาวดำไม่ใช่
ขาวดำมันจะเป็นสีนี่เลยถ้าเป็นสีขาวมันจะเป็นขาวแดงตัวนี้มันจะเป็นรุ่นท็อป ล้อเบาะจะเป็นสีแดง
รุ่นท็อปเลย
แม่นเบาะจะเป็นสีแดงตัวนี้ คือปกติทั่วไปสีฟ้าสีอย่างไรเบาะมันจะเป็นสีดำ ตัวนี้เบาะเป็นสีแดง
เท่าไรตัวนี้นะ
ตัวนี้ 77,000 โดยล้อแม็ก
77,000 ป๊าด
ถ้าว่าเป็นล้อนี้อยู่และ 76,000ถ้าล้อแม็กเขาจะมีสามสีมีแดงมีฟ้ามีขาว ขาวแดง
77,000พี่น้องบ่เตียงคิดไว้ประมาณ60,000ปลาย <laughs> บรุษบ่
76,000ถ้าเป็นล้อ
สุดแล้วบ่75บ่ได้บ่
จักสิว่าได้เบิ่งเด้อจะได้สีขาวมันบอกเดี๋ยวเบิ่งให้เบิ่งหนึ่ง
<laughs> แม่น
เบิ่งสิขายให้นี่
เออ
ขาประจำเนาะ
ที่อัพขึ้นมาแล้วได้นี่น่ะ
แม่นอยากไปก้าวซื้อรถมาเลเซียเนาะคันแรกเนาะซื้อรถไทยบัดนี้เนาะ
แม่น แม่นขั้นแรก <laughs> ลังมาขั้นแรก
เอาให้แม่มานเลยนี่ขายพิเศษให้เลย
มานปีใหม่ป่ะ
แม่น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 
โอเคจัดมา
สีขาวเลยเนาะ
77,000โอ้โหเกือบแสนเป็น75,000
75,000 แม่น
เกือบแสนบาทพี่น้องเลย
ถ้าว่าเราดีอยู่กับสิประมาณ68,000
ไปรถมาบ่ต้องดีลารถดุนนี่ฟ้าวโอเค แมนเสกด่วน มันผันมีขั้นเดียวเนาะบ่มีให้เลือกหลายขั้นซ้ำ
เขามีตำหนิรถฮักกะมานี่เบิ่งกันไปออกรถ รถฮักกะมานี่แหละเด้
เป็นหยังมีหยังก็
2024 แม่นแม่นรับประกันให้อยู่แล้วเจ้า
นั่นอยู่ดอกบ่ยากดอก โอเค เช็คให้ข่อยนี่
สีขาวออกให้เพิ่น
ปอ75,000พี่น้องโพดโพ
ได้เว็บร้อยนี่
เขายังขี่รถจีนอยู่
เพื่ อมีคนอยากได้อันนี้มันจะออกใหม่อันนี้เป็นจักร110แบบตัวนี้เลย
เอาบ่
แม่นแม่นนี่เห็นบอกมันจะต่างกันทรงมันเห็นบอก
เท่าไรบัดนี้
ราคาลื่นกันแต่2,000ตัวนี้มันจะเป็นจักรแบบตัวนี้
ลื่นกัน 2,000 ลื่นตัวนี้คือ
บอลื่นกันกับตัวนี้
อ๋
คือตัวนี้
อ
48,000ตัวนี้ก็สิ50,000แต่ว่าตัวนี้เจ้าสิได้เป็นจักร110 แบบตัวนั้นเลยแม่นตัวนี้เป็นจักร100ตัวนี้จักร110มันสิต่างกัน
50,000 จาก 110
แล้วก็ท่อก็จะต่างจักรก็จะต่างเอาใหม่
แต่ว่าความประหยัดมันเป็นแบบนั้นบ่แหละ
บอซ้ำตัวนั้นแต่ก็ประหยัดกว่าตัวเก่า
อ๋อ โอเค
คือประหยัดกว่าตัวนี้ ตัวนี้จัก110ตัวนี้จัก 100 แม่น
อันนี้เพื่อทางเลือกเนาะ
หาก็ออกใหม่ 2025แม่นมันจะต่างกันบ่
อันนี้แม่นหมดเลย บอกว่าหากวันที่2ก็มาเลย2025 ก็
มาแต่วันที่12เดือน 12พุ่น <laughs> แม่น
โอ้ ก็มา คือจวดจ้าดแท้เสียดอก
แม่น
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
เสียงจักมันก็คล้ายๆกันกับตัวนั้นเลยแต่ว่าตัวนี้สิเป็นกระบิวซื่อๆตัวนั้นเป็นหัวสีตัวนี้เป็นกระบิว
โอเคพี่น้องเอ้ย
แม่น
ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ
สีหยังก็บ่มักเนาะมักสีขาวเนาะฟ้าก็บ่มักเนาะ
แม่น
เพิ่นบอกมาว่าสีขาวเลยมันบอก
มัน กะแอบกระซิบกันยังอยู่ <laughs> พี่น้องเอ้ยอันนี้ได้ชนะ125นี่เด้
ตัวนี้ออกใหม่2025ตัวนี้นะออกใหม่ได้นี่มีสีเขียว
เท่าไรตัวนี้
มีเทาตัวนี้ 93,000 เดือน
93,000
อันล่อนิ้วนี่แม่น 85,000 ตัวนี้จะ 93,000 มีเทามีตัวนี้สีเขียวมาใหม่
มันเอามาเบิดคันเลยเนาะ
แม่นเบิดคัน
เอาเข้ามาจากไสมาจากไทย
ไทยแม่นนำเข้าจากไทย เป็นบริษัทนำเข้าตัวนี้ จะบ่แม่นแบบว่าเอารถเถื่อนมาเสียภาษีจะเป็นนำเข้า
แม่นเพราะว่าอันนี้ มันขึ้นอยู่กับภาษีนำเข้าได้พี่น้อง ภาษีแม่นภาษีนำเข้ามันแพงบางคนน่ะ FC ฝั่งไทยเพิ่นคอมเมนต์มาหลายว่าอู้รถยังคือแพงกระโดกกระเดี่ยแท้บัดนี้
แม่น
พี่น้องไงมันอยู่นำภาษี คือรถบ่เตียงนี่ซื้ออยู่ไทยนี่ประมาณ1.1 ล้านหรือ1.2 ล้านอ่ะบ่เกินนี่แต่บ่เตียงมาซื้ออยู่ลาวนี่1.6 ล้าน มันขึ้นหลาย
หลายเปอร์เซ็นต์
ขึ้นแม่นมันอันนี้ก็คือการอยู่ไทยประมาณ 40,000 กว่าบาท 50,000 นะ50,000 50,000 กว่าบาท มาฮอดพี่ 8-9 หมื่นประมาณนี้ แม่นพี่น้อง มันก็เลยแบบเอ้า มันก็ต้องหาเงินหลายในจักหน่อยนะบ่เป็นหยังไป ให้เพิ่นพี่น้องเลย มาเลนี่ยังซ้ำเก่าเนาะ คันนี้ได้ใส่สไลด์ขี่ตีนนี่ คักแท้นี่ <laughs> ขี่ไปลุยแจกของอยู่เชโปน โอ้ขายดีขนาดพี่น้องเลยเนาะ
พอได้ขาย
ลืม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 เลยปีใหม่ โธ่
เดินนั่งเดินนั่ง
โอนเอาก็ได้แล้วเนาะ
ได้
พี่น้องเอ้ยถ่ายรูปก่อน บ่มีเงินได้สิหายืมเงินน้องเขาก่อน บ่ได้ยืมน้องคนอื่นดอก ยืมน้องคนแถวตลาดนี่แหละ
ผู้ได้รถคันนี้สิมาโซกดีแท้ ว่าผู้สิได้รถคันนี้แล้ว
จักไผจังหวะเนาะ
ก็สิมาโซกดีแท้ได้รถราคาเกือบแสนบาทเนาะ
เจ้าของเองก็ยังขี่บ่ได้แพงปานนั้น พี่น้องเอ้ย
โชคดีปีใหม่เลยเนาะ
โดย ของขวัญปีใหม่นี่แหละ
ได้รถมาเลเซียว่าดีแล้ว
ขอบใจขอบใจ
ทำซื้อรถมาเลเซีย3 คันหมดเลย
แม่นเลยเนาะ
แม่3 คันกับ3 คันได้รถมาเลเซีย3 คัน
เอารถมาเลเซียไปให้แล้ว3 คันให้เลือกไปยังไงเนาะ จะสิเลือกตัวไหนระหว่างอันนี้คันหนึ่งอันนี้3 คันสินะ <laughs> โย กระโพดโพ
จักว่าเราสิเปลี่ยนใจเอา3 คันบ่จักเนาะ
จะไปแจกให้ลูกให้หลานเนาะ
เงินบาทเนาะ
กี่บาทโอเค
มาเมื่อนี้ยังใครในเมื่อวานนี่คนหลายแฮง เมื่อวาน
เป็นชื่
นี่ขายกัน10 กว่าคันเลย
อนั่นให้ปีใหม่เนาะ
แม่นลูกค้ามาหลายเมื่อวาน
โอเค
เดี๋ยวเอาไป
เดี๋ยว เพราะว่าเงินผู้ใหญ่เพิ่นฝากมาให้นี่ยังอยู่น้ำสาวน้อย ยังค้างอยู่น้ำสาวน้อยพี่น้องเอ้ย อันน่ะสมมุติว่าเป็นเงินดอลนี่เท่าไหร่ลองคูณดูเพราะว่าสิได้ฮู้นะ เดี๋ยวให้เพิ่นคำนวณมึงเป็นเงินดอลเบิ่ง
2,240 ดอลลาร์
2,240โอเค พี่น้องเอ้ย 75,000 บาทครับผม โทรยืมซะหน่อยเลย
สาวหน่อยนี้
<laughs> น้อยมิกเนี่ย <laughs> ไปยืมน้ำเมมิกกับยันดาดา ยืมมันเรื่อยโพด ปีใหม่ยังคิดว่ายืมเงินน้ำยูแล้วสิว่า แม่นดอกเพราะว่าอันนั้นให้เพิ่น
โอนมาในต่างประเทศ
แม่นเพิ่นโอนเข้าแล้วให้เพิ่นโอนให้เลย มันจังสบายนะพี่น้อง จวดแท้นี่
ไวแท้บอก
มาเลยนี่เด้อเรียบร้อยแล้ว
เราคือกดไวแท้เรา
จังว่าโพดโพสแตนบายไว้อยู่ว่า
ยังบ่ฮอดนาทีสำหรับจะส่งไว้นะ
เตรียมกันไว้แล้วป้าแจ๊ค เรียบร้อยพี่น้องเลย 10,000ไว้ เป็นไร สมองล้วนเลย 75,000 บาทพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกัน ไผสิเป็นผู้โชคดีรถคันนี่พี่น้องเอ้ยราคาเกือบแสนบาท
ทำถึงเลขได้นี่ตัว
เนาะพอแรกกับว่าเรื่องเลขเขาซื้อลอตเตอรี่มาท่านได้ตรวจเดินกันเมื่อวานนี่เลย
ออกไว้ที่เมื่อวาน
นั่นแหละก็ตรวจย้อนหลังนี่เลย นี่พี่น้องเอ้ยหวยชุดซับ
มื้อนี้หรือมื้ออื่นหรือเมื่อวาน
ฮะ
ลอตเตอรี่ออกมื้อนี้ที่วานนี้เขาพักบ่
ออกมานี่บ่ ท่านได้ตรวจกันนะ
นั่น เขาผัก
4 โมงพุ่นเป็นว่าโอเคเห็นจ้า <laughs>
ผักปีใหม่
จากจังหวะ
มาตินมาตินมาตินบ่เห็น
รถไทยพี่น้องเอ้ยมันก็แพงแน่เนาะ ช่วง ปีใหม่ ซื้อของขวัญ ปีใหม่เดี๋ยวก็มาลุ้นเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ยว่าใครจะเป็นผู้โชคดี ในรถคันนี้ก็โธ่ คือสินอนบ่หลับดอกบ่แลง ยิ้มเป้ยๆพุ่นแหละ
เซ็นจ่ายเงินเงินอยู่นี่เขียนชื่อก็ได้
อะไรซื้อ
มีแต่ซัมมโนนให้ลูกค้ามาส่งเองบ่
คือเก่าก็ได้โดย เพิ่นก็อยู่คนเมืองเฮานี่แหละ แต่เพิ่นเอานำมาให้กับซื้อกับหยัง อันของน้องเพิ่นได้แล้วบ่
หนังสือบ่ โดนเลยติน่าจะได้ละบ่อันบินถือมาอยู่บ่
บ่ได้ถ่ายมันบ่
โทรมาถามก็ได้
แล้วจังมาเบิ่ง
โทรมาถามมันอ่านเลขให้เพิ่นในบิน น่าจะมาแล้ว
ว่าขี่รถบ่มีป้ายตำรวจจากไล่เด้อพี่น้อง
มีก็อยากเอาคือกัน
บ่เตียงแก้ลงสวรรค์แต่ก่อนน่ะซื้อท่านได้ไปให้เขาได้มันคำก่อนเนี่ย แก้ลงไปไล่บัดนี้ โอ้ย ว่าไล่ยัง
เอาบินให้เพิ่นเนาะ
แม่นแล้วก็บ่มีหยังดอกเพิ่นก็คิดว่ารถเถื่อนรถหยังนี่แหละ
เพิ่นคือรถไทยบ่จัก
แม่น ซื้อรถไปให้เขา เพิ่นฮู้อยู่ตำรวจเพิ่นฮู้อยู่
รับประกันคือเก่ารับประกันจัก18 เดือนเช็คฟรีได้ตลอดการใช้งาน
18 เดือน
แม่นจักนี่แม่นบริษัทเพิ่นจะรับประกันให้18 เดือน แต่เช็คฟรีได้ตลอดการใช้งานเลยคือถ้าว่าอะไหล่ตัวใดที่ว่าเพก่อนกำหนดเนาะคือหม้อไฟถ้ามีปัญหาก่อน1 เดือนเขาจะเปลี่ยนให้เลย มีปัญหาหยังให้ลูกค้าเพิ่นโทรเข้ามาเช็กได้เฮาตลอด
โอเค พอบ่เตียงก็ฟ้าวแน่พี่น้องไป สิซื้อน็อต
ไปมื้อนี้เลยบ่นี่
แม่นแล้วก็สิเอาอันนั้นไปให้ เพิ่นเฮ็ดกำลังให้เพิ่นเฮ็ดโรงเรียนอยู่ เฮ็ดโรงเรียนในบ้านดงบางยางเพิ่นขาดน็อต มุงกำลังมุงสังกะสีอยู่ก็สิฟ้าวไปหลายบ่อนเลย ก็เลยบ่ได้บรรยายหยังมากมายพี่น้องเลย จวดจวดจวดรถเนาะ
พร้อมซื้ออยู่แล้วเนาะมาจวดรถละ
แม่น <laughs> ก็หลายมื้อแล้วแหละเตรียมไว้หลายมื้อเลยแต่หากก็ลงมาแต่ซิโปนเมื่อคืนนี่ก่อนก็ มาไม่ซื้อแล้วก็จะขึ้นไปอีก บ่ค่อยได้อยู่ อันนี้เพิ่นเอิ้นรถหยังก่อน
ตัวนี้จะเป็นตัวออกใหม่ที่ว่าเป็น110จาก110แต่ว่าทรงเป็นทรงแบบเว็บร้อย
อัน
แต่เก่ามันจะเป็นเว็บร้อย
มันแต่ว่าเป็นโฮชิบ่หรืออันนั้นก็บิวอ๋อ
เป็นกระบิวแต่ว่าเป็นจัก110
ราคาเท่าไหร่
ตัวนี้52,000ถ้าว่าเป็นรุ่นดิสเบรกค่ะเป็นรุ่นดัมเบรกจะเป็น48,000
อื
มีสองรุ่นตัวดิสเบรกกับดัมเบรก
ม แต่ว่าบริษัทเดียวกันเนาะ
แม่
มันฮอนด้าไปเลยเพิ่นเฮ็ดมาให้เป็นตัวเลือกนะพี่น้อง เป็นทางเลือก
แม่นแต่ว่าเว็บร้อยนี่จะบ่มีแล้วก็คือถ้าเบิดล็อตนี่ก็คือบ่มีเลยแม่นจะบ่มีเลยเดี๋ยวนี้ยังมีอยู่
อ่ะบ่มีแล้ว อ๋อ
ยังมีอยู่เดี๋ยวนี้ยังมีสต็อกอยู่แต่ถ้าเบิดนี่ก็คือบ่มีเลยเพิ่นจะผลิตแต่110มาเลยบัดนี้จะบ่มีจักร้อย
อ๋อ โอเค
ผลิตมาใหม่จักในรุ่นัเก่า
อ นนี้ก็มาแต่ไทยบ่หรือว่ามาแต่
บ่คือรถตัวนี้อยู่ไทยจะบ่มีแล้วจะบ่มีใช้แล้วเขาประกอบอยู่ลาวอยู่เวียง
นี่ โอ
เป็นของ Honda ลาวอยู่เวียง
้ โอเคแต่ว่าเอาแต่จักรมันมาจากต่างประเทศแล้วมาประกอบอยู่ที่โอเค
เพราะอยู่ไทยเขาบ่ได้ใช้แล้ว
แต่พวกมาแต่ไทยเป็นพวก
แม่นจะเป็นเว็บไอขึ้นไปทุกอย่างเลยมานำเข้าเป็นคันเลย
อืม
แต่ถ้าตัวนี้ละแม่นประกอบอยู่ลาวแต่ใดมาเลย
อืม แล้ว
ใส่บินเด้อ
โอเค
ขอบใจหลายๆเฮงๆโชคๆปีใหม่
ขอบใจละลายให้กัน โดยเอา
เฮงรวยๆกว่าเก่าเด้อ
สาธุ
ซับสไครต์หลายๆกว่าเก่า <laughs> ลูกอะ
ให้ฮอดล้านซับไว้ๆนี่เด้อพี่น้องเด้อ
จักซับเลยเดี๋ยวนี้
800,000 ปลาย
800,000 กว่าหลาย
860,000อีกแสนปลาย
แต่ก็ที่ได้
อีกได้โล่ทองแม่นหากก็ได้โล่เงิน ได้ล้านซับได้โล่ทอง10 ล้านได้โล่เพชร <laughs> คือบ่ง่ายดอกบ่ง่ายดอก
จักหน่อยได้จักหน่อยได้
บ่ง่ายดอกตัวนั้นนะ
เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะ
<laughs> โดย
โอ้ล้านซับนี่ก็พิลึกแล้ว
เอาพี่น้องเอ้ย
จักหน่อยก็ฮอด
ใช้มีอย่างอีกแน่บัดนี้
ของแถมจักหน่อยเพิ่นเอาให้
หมวกเมือกเขาเลือกก็ได้บ่เลือกสีก็ได้บ่
เลือกสีได้หมวก
โอเค เพราะว่าเขาพอหู้อยู่ผู้เจ้าของรถในเพิ่นมักสีใดนะพี่น้อง นี่เป็น Honda ไทยเท่พี่น้องเนาะบ่แม่นไทยเทียม มา
นอกเพิ่นอยากได้สีหยัง
ดำๆหน่อยนึง เท่ๆหน่อยนึงเนี่ย
มีฝ้าหมักบอกหรือว่าเอา ดำเดี๋ยวให้เขาขึ้นไปเอาให้จะมีสีฟ้า
อยากได้ดำ
โอเคเดี๋ยวให้เขาไปเอาให้สีดำ
โอเค
แนวแถม
แถมกระติกน้ำ
แถมเบิดทุกอย่างเลยวันนี้นะ
เอา
ผ้าห่มพร้อม
มีผ้าห่มพร้อม ก็คักแล้วเข้ากับบรรยากาศ
ฉันนี่แหละก็สีนั่นนะ
เรียบร้อย ยังนะ อ๋อลบ เก่าพุ่นล่ะ
โอ้สงสัยเพิ่นลงมาหลายคันแล้วลงมาแล้วเบรกย่านมันตกขุมนี่เด้
เออ เฮ็ดในนั่นเห็นเนาะ
นะ
น่าจะเอาเหล็กใช้อยู่ อันตรายอยู่แบบ เอาพี่น้องเลย
ขี่เมื่อบ่รถใส่
เว็บไทยใส่รถแล้วโดย
ย่อขึ้นเลยหลายคน
โอ้เสียงเนียนคักขนาด เนาะ สมมาของใหม่อยู่ มา เอาขึ้นรถ ฮะ บ่ เอาแต่เนาะ ถ่ายรูปก่อน เมื่อยจะถ่ายหรอ มาถ่ายรูปถ่ายห้อยมา อันหมวกกันน็อกมาแล้ว
ตัวนี้บ่
โดยอันนี้ได้ไหม
ของเราบอกไอ้โบ
แม่นไหม แต่ว่ายังหมวกกันน็อก หมวกกันน็อกสีดำ ฮะ
ป้าได้ป่ะไอ้
เอาสาวเราคือว่าสีดำมีอยู่มีบ่
เอาตัวนี้ก็ได้
อ๋อ
แถมให้ปกติมันก็บ่ได้เลยตัวนี้ของขายแถมให้พิเศษไปเลย
ขอบใจแม่ขอบใจอ่ะ พี่น้องเลย มา โอเค คือมาหลายแท้ป้าโธ่ อยู่ทางใด
อยู่ทางนี้เป็นหนาเป็นอาหารโอเคเป็นหนาเป็นอาหารจับสองมือ
โอเค จับมือเดียวบ่ได้บ่
มันจะเห็นดึงมอเตอร์
มา เอา ได้ไปชื่อดอกเงินของไอ้ดอก มา บาทนี่ ไปขึ้นรถบาทนี่เนาะ ไป มีเสื้อพร้อมบ่
แม่นจะก็
แถมเสื้อพร้อม
ปฏิทินกระแทงให้
แถมกระติกน้ำพร้อมมา ไป พี่น้องเลย จึ๊บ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  ไปก็ได้โอเค
มันคือประสบ
มาเดี๋ยวเอารถขึ้นก่อนเดี๋ยวไอ้เสียเอาไว้ตรงฮะ
เนี่ยก็มาแข่งกันได้
โอเค
เช็คฟรี
เช็คฟรีบ่
อะไรลูกค้า
โอ้ยหวาย ใส่ให้ในก็ได้ดอก มาเลย สองคนเนาะ อึ๊บ Let's go หนึ่งสอง โอ้ยหนักเว้ยของไทยนี่ โอ้ย หนักเติบหนักเติบ เป็นเพิ่งดู ทำนั่นก็ได้แล้วเปิดท้ายไป เห็นป่ะ โอเค สิกมันหน่อยนึง ให้มันลงล็อกมัน นั่นแหละ มัดไว้บาน เด้อ มัดเล็กหน่อยก็ได้ละไปบริไกลไปเนี่ย ตัวนี้ก็ได้ โอเคพี่น้องเนาะเขาก็ สิเอารถ ไปมอบให้ผู้โชคดีก่อนบัดนี้ตอนนี้เขากำลัง เอา ขึ้น หลังรถเอารถขึ้นรถคือเก่าพี่น้องเอ้ยก็สิไปมอบให้ ผู้โชคดี ก็ไปรับไปชม ไปเบิ่งน้ำกันว่าใครสิเป็นผู้โชคดีคนนั้นเนาะเพราะมูลค่ารถมันแพงหลาย 75,000 บาทพี่น้องเอ้ย เกือบแสนบาทซึ่งมัน แพงที่สุดเท่าที่ บ่าวเตียงเคยซื้อไปให้ คนมาพี่น้องเอ้ย สุดยอด ซ้ำดอกอันน่ะ ซ้ำที่บ่าวเตียงเคยซื้อไป แต่ก่อนนั้นได้เกือบ3 คัน พี่น้องเนาะ แต่มันเป็นของไทยเด้แต่ก่อนนะมันเป็นของมาเลเซีย มันกับความทนมันก็แตกต่างกันเนาะ เอาล่ะพี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงขอตัวจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนก็ ต้องขอขอบคุณขอบคุณขอบมุกขอบใจพ่อแม่พี่น้อง และก็ขอบมุกขอบใจทางผู้ใหญ่ใจบุญเนาะอยู่ทางต่างประเทศที่เพิ่นได้ฝากเงินมาให้บ่เตียงซื้อรถจักรเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับบุคคลคนหนึ่งพี่น้องเอ้ยที่เป็นภายนั้นไปติดตามรับชมกันคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้บ่เตียงขอตัวจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนสบายดีปีใหม่อยู่ดีมีแฮง เบิดสุขุทุกคนบ๊ายบายพี่น้องเอ้ยไป